สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม <laughs> หัวเราะแบบไอ้ตัวร้าย หัวเราะแบบไอ้ผู้ร้ายที่มันหื่นกระหาย <laughs> โอ้ช่วงนี้หน้าตาอาจจะดูไม่ได้นะครับ ขอบตาจะช้ำนะ แต่ว่าได้ตัวช่วย <laughs> ดึกแค่ไหนก็จะดู ไปแข่งที่ไหน ก็จะตามไปแช่ง <laughs> ไม่เสียแรง เมื่อคืนนั่งเอเวอร์ตันนะครับ ก็บอกตั้งแต่วันนั้นแล้ววันที่เอเวอร์ตันถูกตัดแต้มก็บอกจะตามเชียร์เอเวอร์ตัน ถ้าจะเจอกับทุกทีมยกเว้นเจอกับอาร์เซนอล <laughs> เชียร์เอเวอร์ตัน นะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งกู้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 หลังจากที่ผู้จัดการทีม มาดเข้มมา คุณลุงผู้ใจดีนะฮะ <laughs> ได้ตำแหน่งผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม <laughs> หลังจากนั้นมา รวดเลยนะฮะ รวดเนี่ยไม่ใช่ชนะรวดนะฮะ แพ้เกือบรวด <laughs> ห้านัดหลังสุดเก็บได้ หนึ่งแต้ม <laughs> ท็อตแนมฮอตสเปอร์ คาบ้าน <laughs> คาบ้านอีกแล้ว <laughs> เอาพูดถึงคู่เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลก่อน เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ฟุตบอลมันหาเหตุผลไม่ได้ไงฟุตบอลมันก็เกิดขึ้นอะไรก็ได้เกิดขึ้นในโลกนี้อ่ะก่อนที่จะเข้าฟุตบอลลืมขายของอีกแล้วนะครับเอาขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกดติดตามให้กับที่ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยวันนี้อ่า ขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมก สดชื่นสดชื่นนะ สกัดจากเม็ด เกล็ดใบสะระแหน่ครับการบูรพิมเสนยูคาลิปตัสครับสกัดมาจนกลายเป็นน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกมันมันมหัศจรรย์จริงๆนะครับช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับช่วยให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์นะเปิด แล้วก็ปาดเข้าไปอ่าแมลงสัตว์กัดต่อยใช้ได้หมดเลยคุณจะเย็นหอมชื่นใจปวดหัวมึนหัวประชุมมากเดินทางเวียนหัวเนี่ยขาขมับทาหลังคอทาหน้าอกก่อนนอนสดชื่นจริงๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทตรงสามสิบบาททั่วไทยสั่งสี่ขวดส่งฟรีไปเลยน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปของบางปลาม้าสุพรรณบุรีนะครับผมฝากอุดหนุนกันด้วยนะจะได้เป็นสปอนเซอร์กับที่หวยนานๆ อ่ะไหนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะ อย่างที่บอก วันนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับอาร์เซนอลโดยตรงแต่ก็เฉียดเฉียดด้วยคู่แข่ง นะโดยเฉพาะแมตช์เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทฤษฎีในการที่บอกว่าทีมไหนจะครอบครองบอลได้เยอะ ทีมไหนจะควบคุมเกมได้ตลอดเปอร์เซ็นต์การ ครองบอลจะเยอะและจะประสบชัยชนะเมื่อวานนี้ไม่จริงนะนะ <laughs> เออ นิวคาสเซิลครับเมื่อวานนี้เจอกับเอเวอร์ตัน ด้วยไกลๆก็เห็นกูรูหลายๆคนก็บอกเลยบอกว่า มีสิทธิ์คาบ้านสำหรับเอเวอร์ตันลูกทีมชอนไดจะเอาอะไรไปสู้นะจะเอาอะไรไปสู้เมื่อวานสถิติการครองบอลของนิวคาสเซิล หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอเวอร์ตันแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่สิ่งที่เมื่อวานที่เอเวอร์ตันมี มีก็คือแรงสนับสนุนจากเสียงเชียร์ครับโอ้โหเมื่อวานกูดิสันปาร์คแน่นแล้วก็เสียงเชียร์โคตรดังเลย นะมันทำให้นักเตะวิ่งสู้สุดใจครับแม้ว่าจะต้องถูกเกมรับแม้จะต้องเล่นเกมรับถูกบุกถูกกระหน่ำอะไรต่างๆแต่นักเตะทุกคนแม่งสู้ทุกคนเลย เมื่อวานนี้เอเวอร์ตันเนี่ยถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงหัวจิตหัวใจนะครับทีมเก่าทีมแก่มันเป็นอย่างเงี้ย นะมันเป็นศักดิ์ศรีมันยอมไม่ได้แล้วก็ผมว่าสิ่งสำคัญคือพี่ชอนไดร พี่ชอนไดรนี่แหละคงจะต้องงัดจิตวิทยาทุกอย่างที่จะมาคุยกับลูกทีมเฮ้ยมึงต้องสู้เว้ยมันต้องกู้กู้ศักดิ์ศรีมาสิบแต้มเหรอจิ๊บจิ๊บอ่าสิบแต้มที่โดนตักจะไม่จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับและผมว่าการกระตุ้นอารมณ์การกระตุ้นจิตวิทยาต่างๆของพี่ชอนไดเนี่ย คงจะทำให้นักเตะเอเวอร์ตันได้รู้สำนึก <laughs> รู้สำนึกรู้ถึงศักดิ์ศรีรู้ถึง สัญลักษณ์ที่ติดอยู่หน้าอก อาร์มที่ติดอยู่หน้าอกว่าสโมสรเนี่ยมันมีความหมายขนาดไหนและสิ่งที่นักเตะเอเวอร์ตันเล่นเมื่อวานนี้ลืมตาจริงๆครับโอ้นะถูกกดถูกอะไรเนี่ยทุกอย่างเลยนะครับนิวคาสเซิลเองก็พยายามยิงนะโอ้โหทั้งสองฝ่ายยิงกันรวมกันเยอะมากเอเวอร์ตันเนี่ยยิงทั้งหมดสิบสามส่วนตัวของนิวคาสเซิลยิงไปสิบเอเวอร์ตันมีโอกาสเยอะนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็ยิงไปสิบแต่จุดผิดพลาดก็คือความที่คิดว่าแน่ <laughs> ของไอ้ทริปเปียร์ที่คิดว่าเก๋าที่คิดว่าเก่งโอ้โหฉันได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็คขวาดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกหรืออาจจะในยุโรปนะครับแหมพวกเขาอวยกันนะพวกทูนามี่เขาอวยกันว่านี่คือแบ็คขวาที่ดีที่สุด ในชั่วโมงนี้ของโลกเลยทีเดียว <laughs> จะโชว์เก๋า นะโชว์เก๋าโดนแม็กนิวฉกจากตีนมาเลยยิงแล้วก็อีกลูกหนึ่งโดนใครนะดูกุเล่นะครับแล้วก็โดนปิดท้ายเบโต้ สามศูนย์นะครับเกิดจากความผิดพลาดสองลูกเลยของคีแรนทิปเปียนะจำเอาไว้เราจะต้องไม่พลาดแบบนี้นะอย่าคิดว่าเก๋าอย่าคิดว่าเก่งอย่าคิดว่าจะไปล็อกต่อหน้าอย่าคิดว่าเราเหนือ นะโอ้กองหน้าคู่ต่อสู้แม่งอ่อนกว่าเราแม่งระดับเนี่ยไปล็อกต่อหน้าเขาอะโดนลงโทษสองลูกเงียบ <laughs> เงียบไปเลยทูนามี่ <laughs> โดนไปสามศูนย์ครับทำให้เอเวอร์ตันแม่งขยับไม่ได้ขยับ เพราะว่าการที่ล้มอ่านิวคาสเซิลได้วันนี้ทำให้เอเวอร์ตันน่ะ มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อนะครับตอนนี้เอเวอร์ตันนะพี่น้อง ขนาดโดนสิบแต้มตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่อันดับสิบเจ็ดแล้ว ขึ้นมาอยู่เหนือโซนอันตรายนะครับแต่ยังอยู่ในโซนอันตรายแต่ขึ้นมาเกินอันดับสิบ สิบ สิบแปดแล้วอะนะตอนนี้มีสิบแต้มเอาดิเออเอาดิ ผมบอกว่าไง ตั้งแต่วันที่ถูกตัดแต้มอ่ะผมบอกเลยผมจะส่งใจเชียร์ยกเว้นแมตช์ที่เจอเอฟเจออาร์เซนอลผมพูดไปแล้วนะถ้าใครจำได้เพราะนั้นทุกแมตช์ต่อจากนี้ส่งใจเชียร์อีกทีมหนึ่งเวสต์แฮม อีกทีมหนึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านหลังจากที่อย่างที่บอกครับลุงแองลุงแอง <laughs> ได้รับเออโอ้โหเกียรติยศมากมายเหล่าสาวกอู้ตอนที่ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะในเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็ได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมโอ้โหตีปีกปุ๊บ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  <laughs> หลังจากนั้นหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์กู้ กู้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  <laughs> นะ หลังจากที่แองนะครับได้รับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรได้รับรางวัลนะใช้คำว่าได้รับรางวัล ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากนั้นแข่งมาห้านัด สิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่แกแพ้หมดเลย นะมีเสมออยู่หลุดหลุดเสมอมาอยู่เกมเดียวในเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับต้องใช้คำว่านี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูสถิติว่าเกิดอะไรขึ้นกับสเปอร์ครับสเปอร์เองเนี่ยช่วงก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีโรเมโรที่ติดใบแดงก็จะทำให้เกมค่อนข้างที่จะ เสียหายไม่เสถียรนะแต่วันนี้กลับมาแล้วโรเมโรเองก็ยิงประตูได้นะนะแต่ต้องชมเวสต์แฮม นะต้องชมเวสต์แฮมจริงว่าเวสต์แฮมแม่งก็ใจสู้และ อาศัยข้อผิดพลาดอีกแล้ว ข้อผิดพลาดของกองหลังของสเปอร์อีกแล้วนะครับเนี่ยสเปอร์หลังจากที่ได้รับตำแหน่ง ได้รับตำแหน่งเนี่ยท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแพ้แพ้มาติดๆเลยอ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่าแพ้ใครบ้าง นะ แพ้ทั้งวูฟแฮมตันแพ้ทั้งแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็แพ้เชลซีนะแล้วก็ไม่เสมอแมนซิตี้และล่าสุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มาแพ้ในบ้านเจอ เวสต์แฮมอัดเข้าไปเนี่ยครับก็เลยทำให้ผลงานตอนนี้ของสเปอร์ต้องบอกเลยว่าสุ่มเสี่ยงอีกแล้วนะสุ่มเสี่ยงอีกแล้วนะครับก็ อาศัยช่องว่างอาศัยข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้เล่นงานนะต้องชมเวสต์แฮมด้วยแหละเวสต์แฮมโดนก่อนนะครับเมื่อคืนเนี้ยเวสต์แฮมโดนก่อนแล้วก็ทำให้ ลูกทีมของเดวิดมอยฮึดมีฮึดขึ้นมานะแล้วทำให้ชนะ เกิดจากข้อผิดพลาดนะลูกแรกก็เกิดจากความผิดพลาดกองหลังบอลชิงไปชิงมาไปเข้าโอเว่นเจอราร์ดโบเว่นนะครับอีกลูกหนึ่งเป็นลูกที่คืนหลัง <laughs> เป็นลูกที่คืนหลังนะครับแล้วก็ถูกเจวอร์ดเพาซ้ำเข้าไปสองดาบนะชนเสาแล้วก็ซ้ำอีกทีก็ทำให้ชนะไปโอ้โหทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ทั้งสเปอร์เนี่ย หลังจากที่เป็นจ่าฝูงมียี่สิบหกแต้มห้านัดสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยเก็บได้แต้มเดียวมียี่สิบเจ็ดแต้มเท่านั้นเองนะครับอยู่อันดับห้านะเวสต์แฮมขึ้นมาเป็นอยู่อันดับเก้านะครับอยู่อันดับเก้าส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับเจ็ดนะอยู่อันดับเจ็ดทั้งๆที่วันนี้มีโอกาสที่ขึ้นไปถึงอันดับห้าแล้วนะครับแต่ว่าอยากบอกแล้วว่าฟุตบอลอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆสำหรับโลกลูกหนังใบนี้นะครับอ่ะมาถึงของเราบ้าง นะครับมาถึงของเราบ้างหลังจากที่พี่น้องหลายคนได้เห็นฟอร์ม นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะเข้าไปดูฟอร์มของแอสตันวิลล่า ที่ ล่าสุดสามารถบุกไม่ใช่บุกเปิดบ้านในวิลล่าปาร์คชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับด้วยรูปเกมที่ต้องบอกว่า ซิตี้ถูกขย่มนะครับ วิลล่าบุกบุกแบบละบ้าระห่ำเลย นะบุกแบบบ้าระห่ำแล้วก็ เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์เล่นในวิลล่าปาร์คที่ไรนะแอสตันวิลล่านี้แบบ จะติดปีกเป็นสิงห์พยองตัวจริงเลยสิงห์อีกตัวหนึ่งสิงโตของลอนดอนอันนั้นอันนั้นตอนนี้กลายเป็นแมวไปแล้ว <laughs> อันนั้นกลายเป็นแมวไปแล้วกลายเป็นสิงห์ของ เบอร์มิงแฮมเนี่ยแอสตันวิลล่าอยู่เมืองเบอร์มิงแฮมนะครับกลายเป็นสิงห์ตัวนี้ที่พังงาดเป็นสิงห์ขึ้นมาจริงๆนะเมื่อวานนี้ลูกทีมของพี่อูไนเอเมรี่นะครับ ต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยใช้ระบบการเล่นที่ทำให้แมนซิตี้ ทำอะไรไม่ได้ โดนขึง ต้องบอกว่าแมนซิตี้โดนขึงครับโอ้ทั้งดักกาสลุยอะไรต่างๆเนี่ยพี่แกแบบเล่นได้แบบ สุดยอดมากๆสำหรับตัวของแอสตันวิลล่าและสถิติที่น่ากลัวของเขาตอนนี้ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขาชนะมาติดต่อกันรวมถึงแมตช์เมื่อวานนะครับ รวมถึงแมตช์เมื่อวานนี้สิบสี่นัดที่ชนะในบ้าน อ่าสิบสี่นัดที่ชนะในบ้าน แมตช์ล่าสุดที่เขาแพ้ในบ้านก็คือ เมื่อเดือนกุมภา ทีมที่ยัดเยียดความปราชัยให้ก็คืออาร์เซนอลนั่นเองครับในแมตช์ที่เราบุกไปชนะสี่ประตูต่อสองที่เรามายิงช่วงท้ายสองลูกอะถ้าใครจำได้หลังจากที่ ตามตลอดนะแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้เที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนครึ่งเรามีคิวบุกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยจะมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่า หลายๆคนอาจจะรู้สึกกังวลแต่สำหรับตัวผมผมมีความรู้สึกว่า ถ้าแอสตันวิลล่าเปิดเกมขึ้นมาแบบนี้ ถ้าแอสตันวิลล่าเปิดเกมสู้ขึ้นมาแบบนี้ ผมว่าน่าจะเข้าทางเรา นะครับน่าจะเข้าทางเรา นะ เราเองอ่ะเวลาเล่นบอล หลังจากที่เปิดฤดูกาลมาหลายๆแมตช์เราเจอรถบัสถูกไหมครับ เราจะเจอรถบัสเราจะต้องใช้ความสามารถทุกอย่างดันเกมขึ้นไปแบบสุดๆเลย คู่ต่อสู้ส่วนมากไม่เล่นเกมบุกกับเรา ยกเว้นแมนซิตี้นะ กับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีสองทีมนะครับนอกนั้นจะเล่นเกมรับใส่เราตลอดแล้วเราก็ต้องหาจังหวะนู่นนี่นั่นนะแล้วก็โดนสวนนะอย่างที่เราได้เห็น แต่ในแมตช์ที่จะเจอกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์นี้ ผมยังมีความรู้สึกว่า มันน่าจะเข้าทางเราเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันละกันสำหรับ เหตุผลที่มาที่ไปนะครับสำหรับ ที่เราจะยืดอายุต่อพรุ่งนี้เนี่ยเราจะลงเตะหลังนะครับต้องยอมรับว่าเราจะเตะหลังจากที่ลิเวอร์พูลจะเตะก่อน พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเขาจะเตะก่อนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพรุ่งนี้เนี่ย มีคู่คู่เขาเรียกว่าอะไร คู่หัวค่ำ อ่าคู่หัวค่ำ วันนี้ iPad ผมดูค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่ค่อยเสถียรนะรู้สึกใช้งานรู้สึกจะใช้งานมากอาจจะเป็นข้อมูลเยอะมากนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งเลยลิเวอร์พูลจะไปเยือน คริสตัลพาเลซนะครับถ้าลิเวอร์พูลชนะได้เราจะลงเตะคู่ดึกในฐานะรองจ่าฝูงนะซึ่งมันจะเป็นการพิสูจน์หัวจิตหัวใจอีกครั้งหนึ่งของพี่มิเกล อาร์เตต้าและลูกทีมนะครับว่าจะ ผ่าน ช่วงนี้ไปได้ยังไงหลังจากที่เก็บชัยชนะมาติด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 เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ ผู้รักษาประตูของเรา ทั้งสองคนทั้งดาวิดรายาและแอรอนแลมเดลนะครับ ต้องยอมรับว่าหลังจากที่การมาของดาวิดรายาทำให้สถานการณ์ของแอรอนแลมเดล ไม่มั่นคง สั่นคลอนนะตกไปเป็นมือสองครับแล้วก็หลังจากนั้นดาวิดรายาก็โชว์ฟอร์มแต่ว่าก็มีข้อผิดพลาดให้เราเห็นนะครับแล้วแอรอนแลมเดลก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดก็คือเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งวันนั้นดาวิดรายาติด cup tie นะครับไม่สามารถเล่นให้ต้นสังกัดได้นะ ก็ทำให้แอรอนแลมเดลก็ลงไปโชว์ฟอร์มแต่ก็มีลูกผิดพลาดให้เห็น สองครั้งนะครับโชคดีที่ไม่เสียประตู นะลูกหนึ่งเป็นลูกที่ทำลั่นอ่าทำลั่นแล้วก็ ถูกซองแต่ว่าพี่ดีแคนไลท์ ไปช่วยเซฟได้นะครับอีกลูกหนึ่งก็ขว้างบอลอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะ แต่หลังจากนั้นในแมตช์ล่าสุดครับพี่ดาวิดระยะลงที่เราชนะ อ่าล่าสุดเนี่ยชนะ สี่สาม ชนะลูตันทาวน์เนี่ย มันก็เกิด เหตุการณ์ที่ทำให้ดูว่าดาวิดรายาก็ยังมีลูกพลาดลูกเหวอในการที่ออกมาตัดบอลลูกตีเสมอ สองสอง ที่เราเสีย corner นะครับกับอีกลูกนึงที่ถูกลูกยิงของล็อบบาร์คลี่อ่ะแต่ลูกล็อบบาร์คลี่เนี่ยผมผมผมบอกเมื่อวานแล้วนะผมบอกว่าเป็นลูกที่ สุดวิสัยมันใกล้และแรงนะครับอาจจะล้มช้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันใกล้แต่ลูกที่ออกมาตัด corner แล้ววืดเนี่ยแล้วบอลไปเข้าหัว โอชาของเขาเนี่ยจะทำให้ตีเสมอสองสองนั่นคือจุดอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองว่าอ่าดาวิดระยะก็มีอะไรให้เอ๊ะเหมือนกันนะครับวันนี้ผมมีสถิติมาให้ดูทั้งคู่เลย ทั้งผู้รักษาประตูสเปนและผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษเลยนะครับแล้วก็แกเรธ เซาธ์เกตก็บอกนะบอกว่าถ้าเผื่อแอรอนแรมเดลยังไม่สามารถยึดตัวจริงได้โอกาสที่จะไปเยอรมันน้อยลงนะครับเพราะตอนนี้ ประตูทีมชาติอ่ะก็มีทั้งจอร์แดนพิกฟอร์ดนะถึงแม้ว่านิกโป๊ปจะมีอาการไหลหลุดต้องเจ็บยาวนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่จะเป็นมือสองของมือสามของแอรอนเดลก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยใจนั่นแหละ โดยเฉพาะสิ่งที่แกเรตเซาเกตเขาประกาศมาบอกว่าถ้าเผื่อแอรอนเดลไม่สามารถยึดตัวจริงได้ คุณก็อาจจะไม่ได้ไปเยอรมันทำคำพูดพวกนี้มันเลยทำให้นักข่าวไปตีข่าวว่า แอรอนเดลมีโอกาสที่จะหาทีมใหม่ในช่วงมกรานี้เลย เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ตัวเองได้มีสิทธิ์ลงไปโชว์ฟอร์มเล่นเพื่อจะได้เข้าตาแกเรตเซาเกตนะครับในขณะที่แอรอนเดลลงไปเล่นไปทั้งหมดในปีนี้ในฤดูกาลนี้ทั้งหมดไปแปดนัดนะครับ ในขณะที่แอรอนอ่าตัวหน้าที่เดวิดลายาลงไปทั้งหมดห้านัด นะ เดวิดลายาลงไปทั้งหมดสิบห้านัด คลีนชีทไปเจ็ด นะครับครึ่งครึ่งอ่าใช้คำว่าครึ่งครึ่งนะลงสิบห้าคลีนชีทไปเจ็ดในขณะที่แอรอนเดลลงไปทั้งหมดแปดนัด คลีนชีทไปสามนะดาวิดลายาลงไปแล้วเสียประตูสิบสามลูกจากสิบห้านัด นะครับเสียไปสิบสามลูกจากสิบห้านัดแอรอนแรมเดลเสียไปแปดลูก จากแปดนัด อ่าแปดลูกจากแปดนัดเพราะฉะนั้น เฉลี่ยเลยเนี่ยอาร์รอนแรมเดลเนี่ยเสียนัดละหนึ่งลูก ส่วนของดาวิดรายาอาจจะเป็นจุดนิดนึง ศูนย์จุดเก้า ก็ตีว่าหนึ่งลูกเราต้องเสีย นะครับ เซฟต่อเกมเนี่ยอาร์รอนแรมเดลเซฟไป หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวของดาวิดรายา หนึ่งจุดเจ็ด ใกล้เคียงกัน นะครับ เปอร์เซ็นต์การเซฟครับดาวิดรายาเนี่ยเซฟไป หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการที่ ถูกยิงเข้ากรอบ นะในขณะที่แอรอนแรมเดลเซฟไป หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายาเหนือกว่าตรงนี้นะ การ พาสบอล นะครับการพาสบอลเนี่ยดาวิดรายามีโอกาสพาสไป สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดาวิดที่แอรอนแรมเดล ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการพาสบอลแบบประสิทธิภาพมีผลนะแอรอนแรมเดล หกสิบห้า นะครับส่วนของดาวิดรายาจะเหนือกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ การผ่านบอลยาวๆการผ่านบอลยาวๆเนี่ย แอรอนแรมเดล สี่สิบแปดจุดสี่ ดาวิดรายาจะ สี่สิบสองจุดแปด การผ่านบอลยาวแอรอนเดลจะเหนือกว่านะครับ Error leading to goal อันนี้ก็คือความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียประตู การผิดพลาดที่นำไปเสียประตูนะครับมันจะมีการผิดพลาดแต่ไม่เสียประตูกับผิดพลาดและเสียประตู ดาวิดรายาสามครั้ง นี่นี่สื่อสื่อสื่อต่างประเทศเขาชี้อย่างเงี้ยนะส่วนแอรอนแรมเดลยังไม่มีแอรอนแรมเดลผิดพลาดแต่ไม่เสียประตู <laughs> นึกออกไหมผิดพลาดแต่ไม่เสียประตูแต่ดาวิดรายาผิดพลาดและเสียประตูนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่คือสถิติผมคงไม่สามารถชี้ให้เห็นได้หรอกครับว่า ใครเหนือกว่าใครเอาสถิติมาคุย และให้พี่น้องมาวิพากษ์วิจารณ์ พี่น้องมาเม้นกันว่า ตกลงแล้วณชั่วโมงเนี้ย ใครดีกว่า มันกลายเป็นว่า เมื่อทั้งสองสองคนได้ลงทำหน้าที่จะเกิดแรงกดดันขึ้นมากกว่าเดิมไหม กูต้องไม่พลาดนะกูต้องห้ามพลาดนะสื่อจับตามองอยู่มือสองนั่งมองอยู่อย่างนี้หรือเปล่าทำให้เกิดแรงกดดันไหม สถานการณ์ณตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกไปนะว่า พี่มิเกล อาร์เตต้าเขาเลือกแล้ว เขาเลือกว่าดาวิด รายาเป็นประตูมือหนึ่งแน่นอนแต่ในขณะที่ดาวิด รายามีช็อตอย่างนี้ให้เห็นก็มาดูใจกันว่าพี่มิเกล อาร์เตต้าจะตัดสินใจยังไงต่อในแมตช์ที่จะเจอกับแอสตันวิลล่านี้นะครับยังคงให้การสนับสนุนดาวิด รายาอยู่เหมือนเดิมไหมหรือจะกลับมาให้โอกาสแอรอนแรมเดลโอ้โหอันนี้ก็เป็นการที่ ถามว่าเป็นผลดีไหมกับทีมผมว่าก็เป็นผลดีแหละเพราะว่าเรามีผู้รักษาประตูฝีมือดีๆอยู่ทั้งสองคนนะครับแต่ถามในมุมมองอีกมองหนึ่งก็มันจะสร้างแรงกดดันให้กับทั้งสองคนไหม จากตอนแรกๆที่คิดว่าไม่น่ามีแต่ตอนนี้เริ่มเห็นไง เริ่มเห็นไงว่าคนที่ลงไปเนี่ยมันแบกความกดดันเอาไว้ด้วยอย่างที่บอกจากทั้งสื่อมวลชนที่จับจ้องมองอยู่ กับเพื่อนร่วมทีมที่นั่งอยู่ข้างสนามว่า กูต้องไม่พลาดนะกูจะต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเลยมันจะเลยทำให้เกิดเป็น pressure ไหม <laughs> นะนี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องตามแบบลุ้นนะแล้วก็คอยเดาใจของพี่มิเกลอาร์เตต้าด้วยว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับการมีผู้รักษาประตูที่ดีทั้งสองคนผมว่าโอเคนะแต่ว่า ต้องอยู่ที่การบริหารจัดการ ให้ดีด้วยเพราะว่าถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดีมันจะกลายเป็นว่าประตู จะกลายเป็น จุดอ่อนของเราโดยที่ไม่ตั้งใจหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวก็ต้องลองตามดูแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะคนที่ รู้ดีที่สุดใกล้ชิดนักเตะที่สุดเห็นสภาพนักเตะที่สุดก็คือพี่มิเกลอาร์เตต้าและสตาฟโค้ชนะครับที่เขาจะเลือกนะว่ายังไงส่วนพี่ต้าก็ยังบอกไปแล้วนะว่ามกรานี้ยังไงไม่มีการปล่อยแน่นอนเพราะว่าเขาอยากจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคน <laughs> ไอ้เพลงนี้คุ้นๆนะก็ประมาณนี้คิดเห็นเป็นยังไงก็ลองเม้นต์กันมานะครับด้วยคำสุภาพไม่ต้องด่าใครนะครับไม่ต้องไปด่าว่านู่นนี่นั่นเอาความรู้สึกของท่านที่เห็นนะดูฟุตบอลให้เป็นดูฟุตบอลให้มีความสุขอย่าไปดูฟุตบอลให้เครียดอย่าไปดูฟุตบอลให้มีความจมเกลียดจงชังนะครับเอาขำๆเอาสนุกสนุกนะเพราะว่าเราทุกวันนี้เราก็เจอกับสภาพการทำงานเจอเพื่อนร่วมงานเจอสังคมที่มันค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ละเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาอยู่ในเกมฟุตบอลที่เรารักครับเราใช้ฟุตบอลตรงเนี้ย ชโลมจิตใจให้มีความรู้สึกขำขันให้มีความรู้สึกมีความสุขแล้วก็ ไปกับมันให้ได้อย่างตลอดรอดฝั่งแล้วกันกับฟุตบอลที่เรารักนะวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพูดถึงอัปเดตเดี๋ยววันนี้พี่ต้าช่วงเย็นก็คงจะมี การสัมภาษณ์ก่อนที่จะบุกไป เมือง วิลล่าปาร์คนะครับเมืองเบอร์มิงแฮมคือแอสตันวิลล่าไปเจอแอสตันวิลล่าทีมของพี่อูไนเอเมรี่ซึ่งเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่แม่วัดกึ่นกันอีกแล้วล่ะว่าเราจะผ่านไปได้หรือไม่ครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับอย่าลืมช่วยสนับสนุนกันด้วยนะ ติดต่อมาก็ได้ครับทั้ง Facebook Krittapas Diewvanich นะ ทั้ง Line tontcrab ปักไปให้อยู่ในช่องเพิ่มเติมและติดต่อกันมาช่วยสนับสนุนสินค้าของคนไทยด้วยเขาจะได้มาเป็นสปอนเซอร์ให้จิ๊บช่วยต่อ <laughs> น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปะมาสุพรรณบุรีครับช่วยบรรเทาหวัดคัดจมูกนะและทำให้ผ่อนคลายสบายลงเปิดแล้วก็ปาดแค่นั้นเองนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับTeeHuayด้วยนะครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านนะครับส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศกราบขอบพระคุณทุกคอมเมนต์กราบขอบพระคุณทุกไลค์กราบขอบพระคุณในการกดติดตามให้กับช่องTeeHuayด้วยเป็นกำลังใจเป็นการเปิดช่องทางเปิดการมองเห็นให้กับช่องด้วยนะครับขอบคุณจริงๆทำหน้าที่ต่อนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับสวัสดีครับผม <laughs> กระตาก